สวัสดีเพื่อนๆชาว Broken Arrow วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับชม สงครามระหว่างรัสเซียกับสหรัฐบนแผนที่ Baltic Peninsula นะครับ จะสนุกขนาดไหนไปรับชมกันครับ โดยเริ่มมาผมก็ส่งรถลำเลียงพลหน่วยสอดแนมเข้าพื้นที่ E หลังจากยึดพื้นที่ E เสร็จก็ส่งรถเข้าไปโจมตีนักบินของฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ส่งหน่วยสอดแนมไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อหาข่าวกรองให้เพื่อนๆ หลังจากส่งหน่วยสอดแนมเข้าอาคารแล้ว ก็ส่งรถลำเลียงพลเข้ายึดพื้นที่ F ต่อ ทหาร พี ดี เอส เอส เป็นหน่วยรบพิเศษ ชำนาญการทางด้านสอดแนม ทั้งบนบกและในน้ำ ผมจึงมีแผนจะใช้ทหารหน่วยนี้สอดแนมในน้ำครับ ภาพรวมแล้วก็ช่วงแรกก็สูสีนะครับ ต่างคนต่างยึดพื้นที่ได้ข้างละสี่ ตรวจพบแซมฝ่ายตรงข้ามใช้เฮลิคอปเตอร์คาทาน ยิง cruise missile จำนวนสี่ลูก พร้อมกับส่งมิก สามสิบห้า เข้ายิง missile anti-radar จำนวนสี่ลูก เพื่อยิงก่อกวน รถถังแซมฝ่ายตรงข้ามปิดเรดาร์ แต่มีบางคันปิดเรดาร์ไม่ทันก็โดนกำจัดไปครับ จากนั้นส่งซู สามสิบสี่ เข้ารับภารกิจเป้าหมายคือรถถังแซม แต่น่าเสียดายซู สามสิบสี่ ของผม ล็อกเป้ายานเกาะที่อยู่ทางด้านซ้าย จึงทำให้พลาดเป้ารถถังแซมของฝ่ายศัตรู แต่ไม่เป็นไรครับ ยานเกาะของศัตรูก็พังไปสองคัน จากนั้นผมไม่ลดละครับ ผมส่งซู สามสิบสี่ ขึ้นอีกรอบหนึ่ง โดยซู สามสิบสี่ ลำนี้ ผมบรรทุก Air to Ground Missile จำนวน หก ลูก เป้าหมายคือยานเกาะรถถังแซมฝ่ายตรงข้าม เอส สามห้าศูนย์ วิจาร์ที่ติดตั้งระบบป้องกันภัยจากพื้นสู่อากาศหรือแซม ตรวจพบ ยู เอ วี ฝ่ายตรงข้ามเข้าสู่ระยะยิง สามารถกำจัด ยู เอ วี ฝ่ายตรงข้ามได้ผมทำการเคลื่อนที่ทันที จากนั้นตรวจพบศัตรูในอาคารใกล้พื้นที่ C ผมเลือกใช้เฮลิคอปเตอร์คาทาน ล็อก cruise missile จำนวน สี่ ลูก cruise missile เข้าเป้าหมายไม่โดนต่อต้าน ผมเริ่มส่งหน่วยสอดแนมที่ลอยคออยู่เข้ากระชับพื้นที่มากขึ้น ส่งมิก สามสิบห้า เข้ายิง missile anti-radar จำนวน สี่ ลูก เพื่อเปิดทางให้กับซู ห้าสิบเจ็ด เข้ารับภารกิจถล่มยานเกาะ โดยซู ห้าสิบเจ็ด ลำนี้ได้บรรทุก missile Air to Ground จำนวน สี่ ลูก เป้าหมายคือรถถังระดับสูงของฝ่ายตรงข้าม ต้องทำลายทิ้งเพื่อเพื่อนๆแนวหน้าจะได้เล่นง่ายขึ้น หน่วยสอดแนมทำหน้าที่หาข่าวกรองให้เพื่อนๆแล้วครับ ส่งซูห้าสิบเจ็ดเข้ารับภารกิจทันที เป้าหมายคือรถถังระดับสูงของฝ่ายตรงข้ามเช่นเคย และได้พิกัดแซมของฝ่ายตรงข้ามอีกสองจุด จากนั้นส่งหน่วยสอดแนมเข้ากระชับพื้นที่เพิ่มเติม และตรวจพบรถยิงพิสัยไกลฝ่ายตรงข้าม ส่งมิกสามสิบห้ายิง missile anti-radar จำนวนสี่ลูก สามารถกำจัดแซมฝ่ายศัตรูได้บางส่วน หน่วยสอดแนมของผมถูกตรวจพบด้วยเฮลิคอปเตอร์ฝ่ายตรงข้าม ทหารสอดแนมหน่วยแรกผมถูกกำจัดไปแล้ว ตอนนี้หน่วยสอดแนมทีมที่สองของผมถูกตรวจพบ ผมจึงทำการยิงควันเพื่ออำพรางตัว หน่วยสเปซนัทของเพื่อนได้ยิงสนับสนุนให้ผม ผมจึงรอดออกมาได้ครับ จังหวะนี้ตอนแรกผมจะส่งซูสามสิบสี่เข้ารับทำภารกิจ แต่ผมเห็นเครื่องบินของเพื่อนเข้ารับทำภารกิจแล้ว เป้าหมายคือรถยิงพิสัยไกลของศัตรู สวยงามมากครับ ศัตรูทิ้งนุกลงพื้นที่จุด C ครับ และเครื่องบิน บี ทู ของศัตรูก็ถูกกำจัดไป ตรวจพบกองกำลังของศัตรูใช้เฮลิคอปเตอร์คาทาน ล็อก cruise missile จำนวนสี่ลูก ยิงเข้าเป้าทั้งสี่ลูกไม่โดนต่อต้าน เพื่อนเราส่งพลทหารที่ติดปืน anti-aircraft เข้าทำการโจมตีเฮลิคอปเตอร์ฝ่ายตรงข้าม จนเฮลิคอปเตอร์ฝ่ายตรงข้ามได้ถอยไป หลังจากเฮลิคอปเตอร์ได้ถอยไปผมก็เข้ากระชับพื้นที่ต่อ ตรวจพบรถยิงพิสัยไกล ผมใช้เฮลิคอปเตอร์คาทานล็อกเป้าด้วย cruise missile จำนวนสี่ลูก เข้าเป้าสองลูก ถูกต่อต้านสองลูก สามารถกำจัดรถยิงพิสัยไกลไปสองคันครับ และส่งซูสามสิบสี่เพื่อรับภารกิจเพื่อต้องการที่จะถล่มยานเกาะ แต่ข่าวกรองหายไป ผมจึงไม่ใช้ซูสามสิบสี่ทำภารกิจ เรียกกลับไปยังฐานเช่นเดิม หลังจากนั้นก็ได้รับข่าวกรองเพิ่มเติม มียานเกาะศัตรูจำนวนมากบนพื้นที่ C ผมจึงเรียกซูสามสิบสี่เข้ารับภารกิจอีกครั้ง สามารถกำจัดรถถังระดับสูงของศัตรูได้ เรียกมิกสามสิบห้าเข้ารับภารกิจยิง missile anti-radar จำนวนสี่ลูก จำนวนสองลำ สามารถกำจัดแซมและ ยู เอ วี ของศัตรูได้บางส่วนครับ ผมส่ง เอส สามห้าศูนย์ วิสยาร์รถถังแซม เข้ากระชับพื้นที่เข้าไปใกล้เพิ่มขึ้น เป้าหมายคือต้องการกำจัด ยู เอ วี ฝ่ายตรงข้าม ไม่ต้องการให้ศัตรูหาข่าว ใกล้พื้นที่ สี่ พบเฮลิคอปเตอร์ของฝ่ายศัตรูดันเข้ามา พลทหาร anti-aircraft ของผมได้ทำการยิง เฮลิคอปเตอร์ของเพื่อนเราได้พังไป ฝ่ายศัตรูก็ได้ถอนกำลังกลับไปครับ รถถังแซมของผมได้ตรวจพบ ยู เอ วี ของศัตรูและได้ทำการกำจัดทิ้ง จากนั้นผมได้สั่งทำการเคลื่อนที่ทันที จากนั้นศัตรูก็ได้ทำการยิงด้วยปืนพิสัยไกลมายังจุดที่แซมเราเคยอยู่ หลังจากขยับมาแล้วผมก็เปิดเรดาร์เช่นเคยครับ ศัตรูได้ทำการยิงปูพรมเข้ามาในป่าใกล้พื้นที่ เอ จังหวะเดียวกับที่ผมมาส่งพลทหาร anti-aircraft ผมได้รับข่าวกรองจากหน่วยสอดแนม ผมส่งซู ห้าสิบเจ็ด เข้ารับภารกิจถล่มยานเกาะ เป้าหมายคือแซมและยานเกาะของศัตรูสามารถกำจัดได้ แต่ซู ห้าสิบเจ็ด ของผมก็ร่วงไป แซมศัตรูเยอะมากครับ ผมใช้เฮลิคอปเตอร์คาทาน ล็อก cruise missile จำนวน สี่ ลูก กระจายพื้นที่เพื่อหาข่าวแซมฝ่ายตรงข้าม จากนั้น mark สัญญาณให้เพื่อน หน่วยสอดแนมผมตรวจพบรถยิงพิสัยไกลฝ่ายศัตรู ผมเรียกซู ห้าสิบเจ็ด เข้ารับภารกิจเพื่อถล่มยานเกาะ สามารถทำลายได้สามคันครับ แต่ซู ห้าสิบเจ็ด ก็ร่วง และส่งมิก สามสิบห้า ยิง missile anti-radar จำนวน สี่ ลูก ก็สามารถกำจัดแซมของศัตรูได้บางส่วน หน่วยข่าวกรองตรวจพบแซมของศัตรู และเครื่องบินของศัตรู รถแซมของผมทำการยิงป้องกัน หลังจากยิงเสร็จผมทำการเคลื่อนที่ทันที ศัตรูดันทหารเข้าพื้นที่ ซี เพื่อนเราก็ดันทหารเข้าทำการต่อต้าน จังหวะนี้ถ้าใครมีนุกส่งลงมานะครับพี่นาฏ รถถังแซมของผมทำการตรวจพบและยิงต่อต้านเครื่องบิน ทำให้ศัตรูถอยไปได้ แต่ผมต้องเคลื่อนที่ไม่งั้นระเบิดแน่ครับ จังหวะนี้รถถังแซมของผมถูกตรวจพบและโดนทำลายไป ผมส่งคันใหม่เข้า standby หน่วยข่าวกรองตรวจพบแซมฝ่ายตรงข้าม ผมเรียกซูสามสิบสี่เข้ารับภารกิจ หลังจากเรียกมาแล้วข่าวกรองได้หายไป ห้านาทีสุดท้าย เรายึดได้ห้าพื้นที่ ฝ่ายศัตรูยึดได้สามพื้นที่ ถ้าเป็นปกติแต่ละเกมช่วงหกนาทีผมจะส่งทหารเข้าพื้นที่ แต่ในเกมนี้ผมเห็นทหารแนวหน้าของเพื่อนเราเยอะ ผมเลยไม่ได้ส่งไป ผมให้ซูสามสิบสี่ทำการบินวนอยู่ในเขตฝั่งเราก่อน เพื่อรอให้หน่วยข่าวกรองหาข่าวเพิ่มเติม จากนั้นผมส่งมิกสามสิบห้าเพื่อยิง missile anti-radar จำนวนสี่ลูก เพื่อก่อกวนแซมฝ่ายตรงข้าม หน่วยข่าวกรองของผมได้บุกขึ้นบกแล้วครับ ต้องการที่จะหาข่าวให้ได้ ซูสามสิบสี่รอจนน้ำมันเหลือครึ่งถังแล้ว และก็เจอแล้วครับ ส่งซูสามสิบสี่เข้ารับทำภารกิจทันที สามารถทำลายแซมของศัตรูได้สองคัน แต่ซูสามสิบสี่ของผมก็ร่วงไปครับ ผมให้หน่วยสอดแนมของผมลาดตระเวนเพื่อหาข่าวกรองเพิ่มขึ้น และส่งมิกสามสิบห้าเข้ายิง missile anti-radar จำนวนสี่ลูก ตอนนี้แต้ม kill เราตามหลังฝ่ายศัตรูนิดหน่อย สองนาทีสุดท้าย ผมเรียกซูสามสิบสี่เข้าทำการ standby รอในพื้นที่ รอหน่วยสอดแนมหาข่าว ซูสามสิบสี่ของผมโดนตรวจพบโดยแซมของศัตรูโดนยิงร่วงไป พอจะรู้ตำแหน่งของศัตรูอยู่ครับ แต่ไม่กล้าขยับเข้าไปมาก ถ้าผมขยับเข้าไปเขาน่าจะเห็นผมได้ จังหวะนี้ศัตรูยิงนุกลงมาครับ ดูจากคะแนนคิวที่เพิ่มขึ้นมา และหน่วยสอดแนมของผมก็ได้รับข่าวกรอง ผมรีบส่งซูห้าสิบเจ็ดเข้ารับทำภารกิจทันที ถ้าทีมเราไม่สามารถทำการคิวให้มากกว่าศัตรู เกมนี้เราแพ้ครับ ซูห้าสิบเจ็ดเข้ารับทำภารกิจถล่มยานเกาะทันที หลังจากหน่วยสอดแนมชี้เป้า สามารถทำลายศัตรูได้เพิ่มเติมครับ และเหลือห้าวินาทีสุดท้าย และเกมก็ได้จบลง แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สูสีนะครับ โดยเกมนี้ผมคิวไป เจ็ดพันหกสิบ ตายไป เจ็ดพันยี่สิบห้า และนี่ก็เป็นคลิปไฮไลท์ หากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ